กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ อยู่กับผม HotspringCat กับเกม Tree of Savior นะครับผมวันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับผมอาชีพนินจานะครับผมหรือก็คือชิโนบิกันดีกว่านะครับ โดยชิโนบินะครับผมจะเป็นอาชีพหนึ่งของสาย scout นะครับผมถ้าเกิดใครจะเล่นอาชีพนี้นะครับผมก็ต้องเลือกมาทางสาย scout นะครับโดยหลักๆนะครับผมการโจมตีของชิโนบินะครับผมก็จะมีจุดเด่นดังต่อไปนี้นะครับหนึ่งครับผมก็คือการโจมตีธรรมดาจะถูกเปลี่ยนเป็นการโจมตีระยะไกลโดยการปาดาวกระจายใส่ศัตรูนะครับผมและเมื่อทำการโจมตีธรรมดา เอช พี จะทำการฟื้นฟูบวกสิบนะครับดังนั้นผู้นี้คือชิโนบิของเราเนี่ย จะสามารถฟื้นฟู เอช พี ตัวเองได้นะครับผมถัดมาครับผมก็คือความเสียหายครั้งแรกครับผมที่ทำให้ศัตรูนะครับผมที่มี เอช พี หนึ่งร้อยครับผมจะเกิด critical ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบไม่มีเงื่อนไขครับผมความเสียหายจะแรงขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และอัตราความเสียหาย critical จะเพิ่มขึ้น สองเปอร์เซ็นต์ ต่อเลเวลคลาสของชิโนบินะครับอ่ะมันก็คือง่ายๆก็คือชิโนบิเนี่ยเราจะไม่ตีระยะประชิดคือเราจะไม่เดินเอาดาบไปฟันนะครับผมแบบพวกสาย scout นะครับผมหรือสาย rogue ทั่วไปแต่ชิโนบิก็คือจะตีไกลเลยก็คือปาดาวกระจายใส่ครับผมและแน่นอนครับผมเมื่อทำการโจมตี เอช พี ของชิโนบิก็ทำการฟื้นฟูเด้งขึ้นมาครับทำให้ชิโนบิของเราเนี่ยสามารถจะใส่ skill รัว skill ได้เรื่อยๆครับผมโดยที่ตัวชิโนบิเนี่ยไม่ต้องซดยาฟ้าเลยนะครับผมหลักๆเลยดังนั้นเนี่ยก็เป็นอาชีพที่สามารถจะเอาไปเดินฟาร์มได้เช่นเดียวกันนะครับผมเพราะเนื่องจากว่าตีระยะไกลแบบเดียวกับนักธนูเลยนะครับอ่ะโอเคครับผมเดี๋ยวให้ดูภาพก่อนนะครับ อ่ะตรงส่วนนี้ครับผมอย่างแรกเลยนะเดี๋ยวผมจะทำการโจมตีใช้ skill ก่อนนะครับ อ่ะเห็นไหมครับผม เอช พี เราหายไปละใช่ไหมนี่ครับผมเดี๋ยวโจมตีฟื้นฟูเด้ง เอช พี ครับผมเห็นไหมตอนนี้ เอช พี ของเราเนี่ยเด้งขึ้นรัวๆเลยนะครับผมเมื่อเราทำการโจมตีใช่ไหมเห็นไหมแป๊บเดียวกลับมาเต็มสองร้อยแล้วนะครับเห็นไหมครับผมเป็นอาชีพที่สามารถที่จะเด้ง เอช พี ได้ด้วยตัวเองนะครับผม skill ก็เรื่อยๆนะครับอ่ะอันนี้ก็คือข้อดีนะครับผม อ่านะ โอเคต่อไปครับผมอันนี้ก็คือ ability พื้นฐานของชิโนบินะครับต่อไปนะครับผมเรามาดู skill อื่นๆของชิโนบิมีอะไรบ้างครับผมอย่างแรกเลย Dagger Slash ครับผมเป็นการโจมตีใส่เป้าหมายครับผมหนึ่งเป้าหมายด้วยในระยะสองเมตรนะครับผมตรงส่วนนี้ก็เป็น skill โจมตีพื้นฐานนะครับผม cooldown ที่ไวนะครับผมแล้วก็ตีได้แรงด้วยนะตรงส่วนนี้นะครับและเช่นเดียวกันนะครับผมก็จะมีในส่วนของ ability ติดมาด้วยนะครับเห็นไหมตรงส่วนนี้ครับผมอ่า Dagger Slash ครับผมแล้วก็ต่อด้วยตรงที่สื่อครับผมก็เป็นท่าโจมตีที่แรงนะครับตรงส่วนนี้ก็คือเป็นท่าที่แรงมากๆก็คือเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะ ตรงแรกครับผมจะเป็นในส่วนของ Dagger Slash ไงแต่พอเป็นสายชิโนบิขึ้นมาครับผมก็จะเปลี่ยนครับผมเป็น Dagger เป็นอ่าท่าโจมตี Slash แบบเดียวของสายชิโนนะครับผม cooldown สิบวินะครับตรงส่วนนี้นะก็เป็นท่าที่แรงมากครับต่อมาก็เป็นท่าโจมตีวงกว้างครับผมเป็นท่าระเบิดธาตุไฟครับผมโจมตีศัตรูสามเป้าหมายที่อยู่ในระยะสองเมตรสร้างความเสียหาย สามร้อยสี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ แก่พลังโจมตีของพลังโจมตีแก่ศัตรูในระยะนะเป็นท่าโจมตีอนะครับหลักๆเลยนะก็เป็นตีสามเป้าหมายพร้อมกันครับต่อมาครับผมเป็นท่าโจมตี เป้าหลายเป้าหมายเช่นเดียวกันของสายชิโนบิครับผมก็คือท่าโจมตีระเบิดน้ำครับผมโจมตีสามเป้าหมายแก่ศัตรูในระยะห้าเมตรห้าเมตรนะครับผมรอบตัวนะครับความเสียหาย สามร้อยแปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีระยะ cooldown สิบห้า วินาทีครับ ถัดมาครับผมเป็นท่าโจมตีเดี่ยวพันปักษานะครับผมของอ่าชิโนบินะครับก็คือ cooldown ยี่สิบ วินะ เอช พี ก็ใช้เยอะตามไปด้วย สี่สิบสาม นะครับโจมตีหนึ่งเป้าหมายความเสียหาย หกร้อยเจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็ครบเครื่องนะครับผมเป้าหมายโจมตีไร้ธาตุนะครับผมมีธาตุโจมตีไร้ธาตุท่าโจมตีระเบิดไฟท่าโจมตีน้ำแข็งนะครับผมและเช่นเดียวกันนะครับผมท่าโจมตีเดี่ยวและสุดท้ายครับผมก็คือ epic skill ของเราครับผมก็คือท่าแยกร่างครับผมทำการสร้างร่างโคลนตัวเองออกมาหนึ่งร่างครับผมจากนั้นร่างโคลนตัวนั้นจะใช้ skill ต่างๆของชิโนบิได้ครบทุก skill เลยนะครับผมและร่างโคลนนั้นจะไม่ได้ความเสียหายใดๆเลยครับผมและว่าความเสียหายที่จะทำกับร่างโคลนที่ร่างโคลนกระทำเนี่ยจะแรงแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของร่างจริงเท่านั้นนะครับอันนี้ก็คือ skill ต่างๆนะครับผมของชิโนบินะครับประมาณนี้นะ โอเคนะครับผมเดี๋ยวเรามาลองดูนะครับผมสาธิตกันคร่าวๆก่อนดีกว่านะครับ อย่างแรกเลยนะครับผมท่าโจมตีครับผม Dagger Slash นะครับผม โจมตีถือว่าแรงนะครับผมอ่ะต่อไปครับผมก็คือระเบิดไฟนะครับ อ่าตรงส่วนนี้นะครับผม แล้วก็ท่าระเบิดน้ำแข็งครับผมระเบิดน้ำแข็งเนี่ยเมื่อเรากดปุ๊บเนี่ยมันจะทำการหายตัวได้ด้วยนะครับ ปามือขึ้นมานะครับผมแล้วก็หายตัวขึ้นมาครับตรงส่วนนี้เราสามารถหายตัวได้นะครับและระหว่างนี้ก็แอบไปชึก ด้านหลังศัตรูได้เช่นเดียวกันนะครับตรงส่วนนี้นะ อ่าและเช่นเดียวกันนะครับผมต่อไปก็แยกร่างครับ แยกร่างขึ้นมาร่างโคลนเนี่ยจะเหมือนกับเราทุกอย่างนะครับผมใช้ skill เหมือนกันเราเลยนะ เห็นไหมครับผมจะโจมตีควบคู่นะครับถ้าเราใช้ skill คู่ก็จะ skill คู่เหมือนกันนะครับ เห็นไหมครับผมจะเป็นการโจมตีแบบ double นะครับตรงส่วนนี้นะ อ่านะครับผมอันนี้ก็คือลักษณะการโจมตีนะครับต่อไปครับผมเรามาดู ability พื้นฐานครับผมของ อ่า skill ของชิโนบิกันบ้างดีกว่านะครับ ก็ฟื้นฟูครับผมการโจมตีธรรมดาจะทำการให้ฟื้นฟู เอช พี แรงขึ้นกว่าเดิมนะครับผม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะก็ช่วยได้เยอะครับผมอันนี้ก็เป็นการทำให้เราฟื้นฟู เอช พี แรงขึ้นนะครับ ถัดมานะครับผมก็คือการเคลื่อนที่ครับผมจะไวขึ้นนะครับผมอ่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับตรงส่วนนี้ ถัดมานะครับผมก็คือลดค่าท้าครับผมนะจะลดลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมทำให้ศัตรูมาเร่งเราน้อยขึ้นนะครับตรงส่วนนี้มันก็ดีมากนะในตอนฟาร์มนะครับมีประโยชน์มากเลยนะครับ ถัดมาครับผมฟื้นฟู เอช พี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเมื่อทำการหลบหลีกการโจมตีได้นะครับผมนะ อ่านะครับผมอ่าไม่ใช่สิก็ฟื้นฟู เอช พี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับผมแต่ถ้าเกิดเราสามารถหลบ เอฟ พี อ่าหลบหลีกการโจมตีได้นะครับก็ทำการฟื้นฟู เอช พี เพิ่มอีก สองเปอร์เซ็นต์ ต่อหนึ่งครั้งต่อหนึ่งวินะครับก็ทำให้เราสามารถฟื้นฟู เอช พี ได้ดีขึ้นนะครับ ถัดมาครับผมอันนี้คือดีสุดๆเลยนะครับ เมื่อเราใช้ skill ครับผมนินจสึนะคือ skill นินจาของอะไรก็ได้ครับผมครบสิบครั้งนะครับ ครบสิบครั้งปุ๊บเนี่ยเราจะได้พลังโจมตี buff ครับผม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมของพลังโจมตีนะเป็นเวลา ยี่สิบ วินะครับผมพูดง่ายคือเมื่อเราใช้ skill ครบยี่ใช้อ่าใช้ skill ครบสิบครั้งครับผมเราก็จะได้ buff เพิ่มพลังโจมตี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา ยี่สิบ วิครับผมทำให้ช่วงเวลา ยี่สิบ วินั้นเราก็จะสามารถใส่โจมตีได้แรงขึ้นนะครับต่อไปครับผมก็เป็น ability เสริมของท่าดาบนะครับตรงส่วนนี้ก็ตรงส่วนนี้ก็คือจะทำให้ท่า Dagger Slash ของเรานะครับผมนะตรงส่วนนี้โจมตีแรงขึ้นนะครับ อ่านะ ถัดมานะครับผมก็คือความเสียหายจาก bullet จะเพิ่มขึ้นนะครับผมก็เป็นการ enchant นะเป็น enchant ทำให้จามโจมตีของเราแรงขึ้นนะครับ ถัดมานะครับผมก็คือจะทำการ อ่าสร้างสายลมครับผมโจมตีศัตรูสร้างความเสียหาย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะสูงสุดสามตัวนะครับผมตรงส่วนนี้ก็คือจะเป็นการเพิ่มเป้าหมายครับผมให้โจมตีเยอะขึ้นกว่าเดิมนะครับจากแต่แรกโจมตีแค่หนึ่งเป้าหมายฮะตอนนี้โจมตีเป็นสามเป้าหมายแล้วทำให้เราตีได้เยอะขึ้นนะครับอันนี้เพิ่มความเสียหาย critical นะครับผมกับ skill ของเรานะครับผมก็ทำให้เราสามารถตีแล้วก็เวลาติดคีจะตีคีแรงมากนะครับอ่ะอันนี้ก็คือในส่วนของ skill ที่หนึ่งครับผมถัดมานะครับผมเป็นท่าระเบิดครับผมตรงนี้ก็สร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่าตรงนี้นะทำให้เราตีแรงขึ้นนะครับ ถัดมาครับผม ability ถัดมาครับผมก็คือมีโอกาสครับผมที่จะติดสถานะ burn นะครับผมก็คือโจมตีและติดสถานะ burn ได้นะครับ ถัดมานะครับผมก็คือมีโอกาสครับผม สิบเปอร์เซ็นต์ ครับผมที่จะเข้าสถานะหมดสตินะก็คือโดน burn burn ไม่พอก็คือจะมึนอีกต่างหากนะครับอ่าตรงส่วนนี้ก็ถือว่าเป็นอีก skill หนึ่งที่ใช้งานได้นะครับต่อไปนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของท่าน้ำระเบิดน้ำครับผมอันนี้ก็เพิ่มโอกาสติด critical ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถัดมาครับผมก็คือมีโอกาสติดสถานะชานะครับผมนะช้าก็คือ slow แหละครับติดสถานะ slow นะครับ ต่อมาอีกนิดนึงครับผมก็คือเพิ่มความเสียหายครับผมให้แรงขึ้นนะครับ ถัดมาก็คือ cooldown ครับผมของ skill นะครับผมตรงส่วนนี้ skill ที่เป็นท่อนไม้หายตัวเนี่ยก็คือจะลดลงห้าวินาทีครับผมก็เป็นอีก skill หนึ่งที่มีประโยชน์นะครับยิ่ง พี วี พี นี่โคตรมีประโยชน์เลยก่อนเริ่มเนี่ยหายตัวไปแล้วไปเจือนคอศัตรูนี่สุดยอดเลยครับอ่ะนะหายไปไม่พอเนี่ยหายไปเจอพันปักษาแทงจึกขึ้นมานี่ร่วงเลยนะเนี่ย ความเสียหายครับผมแก่ศัตรูจะอยู่ในสถานะไฟช็อตครับผมจะแรงขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถัดมานะครับผมอ่ะไม่ใช่นะครับผมตรงส่วนนี้นะก็ต่อมาครับผมเพิ่มอัตราติด critical อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับและก็เช่นเดียวกันครับผมเพิ่มความเสียหายเป็น enchant ครับผมแรงขึ้นอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับและก็สุดท้ายสุดท้ายครับผมนะก็คือในส่วนของเมื่อใช้นะครับผมตัวของ skill แยกร่างครับผมตัวเองและผู้ติดตามนะครับผมจะสร้างอาเมจิชิริเคนนะครับผมออกมาสองอันนะครับผมนะอยู่บนหัวเราอะนะนะครับผมเมื่อทำการโจมตีทั่วไปครับผมจะทำการยิงเมจิชิริเคนออกไปด้วยนะครับพูดง่ายก็คือมันจะตีเบิ้ลหลักๆเลยนะครับ นะ โจมตีศัตรูครับผมมีโอกาสสร้างความเสียหายสร้าง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมโจมตีต่อเนื่องนะครับผมหนึ่งอันนะตรงส่วนนี้ก็คือจะทำให้เราตีแรงขึ้นครับอยู่เป็นเวลาสามสิบวินาทีนะครับผมอ่าตรงส่วนนี้ก็โอเคนะก็คือจะเหมือนกับมีคนตีเบิ้ลมาอีกรอบหนึ่งนะหลักๆเลยนะครับตรงส่วนนี้ก็ลด cooldown นะครับผมนะทุกครั้งเมื่อการหลบหลีกได้นะครับผมก็จะยิ่งลดขึ้นไปอีกทีหนึ่งแปลว่ายิ่งเราหลบเก่งเท่าไหร่เนี่ยก็จะยิ่ง skill เราก็ยิ่งใช้ไวขึ้นนะครับ อันนี้หลักๆเลยนะครับผมในส่วนของชิโนบินะครับ อ่าอันนี้ก็คือ skill ทั้งหมดของชิโนบินะครับ คือต้องบอกเลยว่าเป็นตัวละครเป็นสายอาชีพที่สามารถจะโจมตีได้หลากหลายนะครับผมไม่ว่าจะเป็น PVP ก็ได้ PVE ก็ได้โจมตีไกลก็ได้นะครับ เป็นการโจมตีที่ครบทุกระยะเลยนะ ใกล้ก็ได้ไกลก็ได้นะครับผมหายตัวไล่เฉือนก็ยังได้นะครับ แถมมีความสามารถในการเด้ง เอช พี เป็นของตัวเองด้วยนะครับผมทำให้เราไม่เปลืองยาเปลืองของนะครับ เอาไปฟาร์มก็ได้นะ โดยรวมๆแล้วเป็นหนึ่งอาชีพเริ่มต้นที่น่าสนใจมากนะครับผมสำหรับท่านไหนที่สนใจเกมนี้นะครับผมก็เดี๋ยวจะมีข่าวอัปเดตอะไรมาก็จะมาอาชีพรีวิวขึ้นมาเรื่อยๆครับโอเค วันนี้ผม HotspringCat ก็ขอตัวลาเพียงแค่นี้ครับผมเจอกันใหม่ครับผมคลิปถัดไปนะครับผมจะเป็นอาชีพอะไรมาคอยดูกันอย่าลืมฝากกดติดตามกด subscribe กดติดอ่าถูกใจด้วยนะครับวันนี้ผม HotspringCat ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ